สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำและคณะธาตุน้ำนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง อี ดี North Tarot นะคะดูดวงไปกับกวางนะคะคลิปนี้นะจะเป็นการพยากรณ์นะคะดวงความรักความสัมพันธ์นะคะประจำเดือนตุลาคมนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นในทิศทางไหนนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะสำหรับธาตุน้ำนะคะก็จะมีชาวราศีเมษเอ้ยชาวราศีมีนพิจิกเออแล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงาน energy ภาพรวมกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะตุลานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในเหตุการณ์นะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์บ้างนะ energy ของคนธาตุน้ำนะคะใบแรกคุณได้เป็นไพ่หกไม้เท้ามีไพ่สี่ถ้วยแล้วก็แปดดาบเข้ามาค่ะ อืมเดี๋ยวให้ดูหน้าไพ่มันจะเป็นลักษณะนี้นะหกไม้เท้าค่ะคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะหรือคุณอาจจะมองว่ามันก็ธรรมดาเนาะมันเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นน่ะดูเหมือนจะพัฒนาก็ไม่ไม่เชิงนะคะคุณอาจจะมองว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นน่ะนะเขาอาจจะ ยังไงอะออกแนวลักษณะไม่แน่นอนกับคุณน่ะนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบเที่ยวเข้าเที่ยวออกหรือตัวคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้ธาตุน้ำนะคะที่คุณกำลังพิจารณาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะว่าเอ๊ะมันจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะความสัมพันธ์อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะรู้สึกว่าอืมมันไม่ได้มีการพัฒนานะคะสารไปได้มากกว่านี้อาจจะเป็นตัวธาตุน้ำนั่นแหละที่ตัวคุณนั้นนะคะเลือกที่จะจบหรือเลือกที่จะชัดเจน กับความสัมพันธ์นี้เองอะนะโอเคนะคะเอ่อหรือคุณอาจจะอยู่ในจุดที่ต้องเลือกหรือเปล่าธาตุน้ำนะคะมีไพ่ The Empress มีไพ่ The High Priestess เข้ามาอาจจะหมายถึงว่าตัวคุณอาจจะไม่แน่ใจในสถานการณ์ หรือสถานะของตัวเองก็ได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์เนี้ยใครเป็นตัวจริงกันแน่นะคะคุณเป็นตัวจริงนะคะหรือว่าการมาของเขาเนี่ยเข้ามาคุยเพื่อคั่นเวลาหรือเปล่านี่คือสิ่งที่คุณมองนะคะมันเหมือนคุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนได้มากกว่านี้นะไม่ใช่เสมอต้นเสมอปลายแบบคุยก็แบบคุยเสมอต้นเสมอปลายเลยอ่ะนะมันอาจจะแบบ ไม่ได้เป็นเส้นกราฟที่จะพัฒนาขึ้นเลยนะมันดูแบบนิ่งๆอึ้งๆยังไงก็ไม่รู้สี่เหรียญเข้ามาคุณเห็นความเหมือนเดิมอะค่ะในความสัมพันธ์เห็นความเหมือนเดิมในการกระทำ เอ่อมันก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องอะไรนะที่ เอ่อ จะทำให้เรารู้สึกว่ามันรู้สึกว่าเลวร้ายมันไม่ใช่แบบนั้นแต่มันอาจจะเป็นในอาการของคนที่รู้สึกว่าสถานะ ที่คุณยืนอยู่นะปัจจุบันนี้มันไม่ชัดเจนอะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือว่าธาตุน้ำก็ไม่รู้ค่ะธาตุน้ำธาตุน้ำฮัลโหลคุณมีใครสองคนหรือเปล่าในเวลาเดียวกันที่คุณต้องอยู่อยู่ในจุดที่ต้องเลือกอะมันมีระหว่างตัวจริงกับคนที่ไม่ใช่ตัวจริงอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยแล้วมันเหมือนเป็นอาการในลักษณะแบบเลือกไม่ได้อะอาจจะเป็นในลักษณะดีคนละแบบก็ได้อะค่ะเก้าดาบสี่เหรียญเนี่ยมันเหมือนเราก็ตันๆเหมือนกันนะเหมือนคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงจะเลือกอะไรดีนะคะฉะนั้นสิ่งที่ธาตุน้ำคุณทำได้นั่นก็คือการนิ่งการเงียบไม่ได้ให้คำตอบอะไรเพราะว่าคุณยังไม่รู้หัวใจตัวเองก็ได้ ถ้าเป็นในลักษณะของคนที่แบบไม่ได้มีพันธะ นะคะเอ่อไม่ได้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเงี้ยธาตุน้ำประมาณนี้แหละอาจจะมีคนคุยเข้ามา ออกแนวประมาณว่าอัธยาศัยดีว่างั้นแหละนะแต่พอ เอ่อมันมีการคุยสานความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆมันกลับกลายเป็นว่าฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะอยากได้ความชัดเจนจากคุณก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะธาตุน้ำจ๋าเพราะว่าสามถ้วยเข้ามาด้วยเนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ที่มีในลักษณะของการเป็น buddy เป็นเพื่อนเข้ามานะคะนะหรืออาจจะมีเพื่อนนัดเดทคนออกเดทด้วยเออแต่อาจจะสบายใจนะคะกับการที่ เออได้คบได้ดีลกันไปแบบนี้นะอืมแต่อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่านะที่เขาอยากจะได้สถานะกับคุณนะธาตุน้ำนะซึ่งคุณก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะยังไงดีเพราะแต่ละคนอาจจะดีกันคนละแบบนะหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่ยังไม่อยากจะผูกมัดกับใครนะคะยังอยากจะเป็นอิสระอยู่ประมาณว่า เออหาเรื่องสนุกสนุกทำก็ได้นะเพื่อที่จะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวเดียวดายนะในท้องเลก็ได้นะคะก็เลยทำให้คุณนั้นนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการปาร์ตี้อย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆเราอาจจะเออไปโปรยเสน่ห์หรือ <laughs> ลักษณะไงอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะโปรยเสน่ห์ให้ใครก็ได้ค่ะนะแต่มันกลับกลายเป็นว่าความสนุกสนานของเรามันอาจจะเป็นการที่เราไปหยิบยื่นความหวังให้ใครก็ไม่รู้อ่ะโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าไอ้ความอัธยาศัยดีของเรานะเวลานั้นมันเป็นการให้ความหวังหรออะไรประมาณนี้ทำให้คนอื่นนะคะคนอื่นที่เขาชอบคุณเออเขาอาจจะคาดหวังอะไรในตัวคุณมากนะธาตุน้ำมันจะเป็นในลักษณะนี้นะ The Emperor เข้ามาค่ะ ในตำแหน่งความรู้สึกของคุณ อืมไม่รู้เหมือนกันคุณว่าคุณจะเลือกอะไรรู้สึกว่า คุณจะเลือกในสิ่งที่คุณสบายใจก็แล้วกันอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกสบายใจคุณก็จะเลือกสิ่งนั้นนั่นแหละอาจจะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเลือกความรักหรือจะต้องเลือกรักใครก็ได้ค่ะ คุณอาจจะเลือกที่จะอยู่นิ่งๆของคุณเฉยๆก็ได้นะอยู่นิ่งๆไปนะคะ เอ่อ ถ้าคุณไม่ได้ชอบอะนะ ธาตุน้ำคุณก็จะไม่มีปฏิกิริยาอะไรอะคะที่ตอบกลับเขาไปอะมันก็จะต้องมีใครสักคนอะที่อยู่ในโหมด ในลักษณะที่แบบว่าอกหักจากคนธาตุน้ำมันต้องมีแน่นอนเลยดูท่าแล้วนะ เออไพ่จะสลับกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่กวางอ่านตามหน้าไพ่อะค่ะมันมีในลักษณะของ เอ่อที่คุณต้องเลือกอะคุณอยู่ในจุดที่คุณต้องเลือกอยู่ในจุดที่คุณต้องชัดเจนถ้าคุณไม่ชัดเจนกับตัวเองคุณก็ต้องชัดเจนกับคนที่เข้ามาว่าคุณรู้สึกยังไงแต่รู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามเขาคาดหวังกับคุณมากเกินไปนะเนี่ยกาวดาบสี่เหรียญเนี่ยคือคาดหวังมากจนคุณเองก็หาคำตอบให้เขาไม่ได้อะค่ะว่าคุณจะให้คำตอบอะไรกับเขาดีนอกจากการเฉยๆนิ่งๆอย่างเงี้ยไม่ได้แบบไม่ได้แสดงออกอะไรนะอ๋อประมาณนี้แหละนะธาตุน้ำนะคะ โอเคนะ ขอให้ขยายหน่อยค่ะธาตุน้ำมาดูความอึดอัดใจของคุณกันซิคุณเป็นอะไรคะช่วงนี้อารมณ์จะแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงนะธาตุน้ำนะ แปดดาบค่ะมาดูแปดดาบมาบอกอะไร แปดดาบ คนธาตุน้ำนะคะแปดดาบมาบอกอะไรคะมีอะไรให้มันอึดอัดหนักใจคะมันเป็นยังไง มีไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามานะคะ โอเค ขออีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่สิบเหรียญเข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่ The World เข้ามาด้วยนะ อืม มันมีเรื่องอึดอัดใจอะไรอาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเองเนาะก็ยังมีภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะที่ตอนนี้ความรักอาจจะยังเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่สำคัญสำหรับคุณก็ได้อะ แต่ดาบเข้ามาค่ะ คุณอาจจะ โดนเรียกร้องจากฝ่ายตรงข้ามนะคะ ให้ชัดเจนให้ชัดเจนแต่ว่าคุณยังไม่ได้รู้ความรู้สึกเลย หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันมาแบบเร็วหรือเปล่า มันมาแบบเร็วเกินไปจนคุณนั้นตั้งตัวไม่ทันแล้วก็ไม่มันตัดสินใจไม่ได้อะนะ แต่มันเหมือนเขาค่อนข้างที่จะ want ต้องการนะคะ ความชัดเจนเนี่ยคุณคือคือคุณกลัวมากเลย เรื่องของการโดนคาดหวังจากผู้อื่นเนี่ย อืม ดูเหมือนแล้วธาตุน้ำเหมือนคนอยากเป็นเออคุณอยากเป็นอิสระ แต่มันเหมือนคุณคุณโดนคาดหวังจากคนรอบข้างอะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวก็คาดหวังในตัวคุณ คนคุยคนที่เข้ามาคุย เราอาจจะรู้สึกในลักษณะเพื่อน แต่เขาอาจจะคาดหวังในตัวคุณมากกว่านี้มันเป็นสิบเหรียญมันทำให้คุณนั้นอึดอัดทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำทุกอย่างให้ใครถูกใจไม่ได้ทุกคนหรอกนะ มีไพ่ The World เข้ามาด้วยอะเนี่ยเหมือนทุกคนเข้ามาต้องการความสมบูรณ์แบบจากคุณอะนะคุณอาจจะยังไม่สามารถไปสร้างความสมบูรณ์แบบให้ใครได้อะมันเหมือนว่าตอนนี้คุณเพ่งเล็งมาที่ตัวเอง คุณโฟกัสที่ตัวเองมากกว่า แต่มันเหมือนไม่รู้สิ เหมือนคนคนรอบข้างของคุณอะ เขาอาจจะคิดประมาณว่า เอ้ย คุณเป็นคนมีของนะ เป็นคนมีของดี เออ หรือว่าเวลาที่ใครเข้ามาจีบคุณหรือเข้ามาชอบคุณอะคนเหล่านั้นมักจะคาดหวังในตัวคุณหมดเลยอะค่ะ มันทำให้คุณนั้นอยากปลีกวิเวกปลีกตัวออกมาจากจากสิ่งที่คนอื่นจะมาคาดหวังกับคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจอะค่ะ โอเคนะ เอาไปต่อซิไปต่อซิ เอออาจจะเคยตกลงกันนะคะ ว่าอาจจะ คุยกันแบบเพื่อนนะอะไรเงี้ยสามถ้วยมันเข้ามาเอามาดูสามถ้วยซิสามถ้วยมาบอกอะไรคะธาตุน้ำ อืม สามถ้วยอะค่ะ เนี่ยมันเหมือนคุณต้องการความสัมพันธ์แบบเพื่อน มีไพ่ห้าเหรียญเข้ามาด้วยอะ โอเคค่ะ อีกใบซิ มันจะมากกว่าเพื่อนนะสินะจริง ๆ คุณไม่ได้วิ่งตามใครนะธาตุน้ำนะคะเอ่อการที่คุณไปปาร์ตี้ในวันนั้นนะคะ คุณอาจจะเจอใครสักคนที่วิ่งตามคุณในวันนี้ก็ได้นะ เออยังไงล่ะเนี่ย มีไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามา แต่คุณก็ยังแบบไม่ไม่ได้ถูกใจใครหรือหรือเปล่านะเจ็ดเหรียญเข้ามาน่ะ อืม ไม่รู้ว่ามันเหมือนกับว่าคุณคุณก็ อยากแบบเป็นอิสระเนาะหนีหลีกหนีจากการผูกมัดเนี่ยเห็นไหมสามถ้วยเนี่ยอยากได้ความสบายใจอยากแบบหาคู่เดท กินข้าวอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นน่ะนะห้าเหรียญนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเอ่อตอนแรกนะอาจจะตกลงกันไว้แบบเพื่อนแบบ buddy แต่สุดท้ายอ่ะไอสิ่งเนี้ยมันวิ่งไล่ตามคุณนะคะ นะสิ่งที่มีคนคนนึงอยากจะมาฝากชีวิตไว้กับคุณอะไรก็ได้ค่ะห้าเหรียญเนี่ยวิ่งเข้ามานะคะมีไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามานั่นทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดนะยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตใครในเวลานี้นะมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอเคนะธาตุน้ำจ้ะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาค่ะในตัวของคนคนนั้นเอามาดูกันว่าคนคนนั้นเขารู้สึกยังไง หนึ่งไม้เท้า มีไพ่ Temperance เข้ามา แล้วก็มีไพ่หกถ้วยเข้ามาอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆกลับเข้ามาไหมจ๊ะธาตุน้ำอาจจะเป็นคนรักเก่านะคะที่เข้ามาขอโอกาสจากคุณก็ได้นะหรือจากความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อนสนิท ใครมีความสัมพันธ์ในแบบแบบเพื่อนสนิทไหมนะเขาอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงจากเพื่อนนะมาเป็นมากกว่านี้ก็ได้นะเท่าที่ดูอะเนี่ยเป็นลักษณะแบบเนี้ยหรือตัวเขาอะค่ะเขาอาจจะ รู้เนาะว่า ตัวธาตุน้ำเองนะก็ไม่ได้สามารถให้โอกาสใครง่ายๆอาจจะเป็นคนในเมนคนรักเก่าด้วยนะเท่าที่ดูเนี่ยหกหกถ้วยมันเข้ามาเนี่ยอาจจะมีในเมนนี้เข้ามาหรืออาจจะเป็นใครก็ได้ค่ะที่หายสาบสูญไปนะแล้วก็กลับเข้ามาใหม่เนี่ยนะมีการกลับเข้ามาขอโอกาสหรือ เขานั้นน่ะพยายามที่จะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ให้ได้อะ โอเคนะประมาณสถานะไม่ต้องให้อะไรประมาณเนี้ยนะแต่ขอให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะแต่เขาก็เลยเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอยากได้มากกว่านี้ในขณะที่คุณให้ได้แค่เนี้ย อืม โอเคค่ะอ่ะทีนี้มาดูกัน ขอเก้าดาบดิเก้าดาบมาบอกอะไรคะธาตุน้ำเอ่อ เก้าดาบมาบอกอะไรอย่าเพิ่งมาคาดหวังอะไรในตัวฉันนะอะไรประมาณนี้ ทำไมต้องทำให้ทุกคนถูกใจนะคุณไม่สามารถทำทุกอย่างให้ใครถูกใจได้นะมันจะอยู่อารมณ์ประมาณเนี้ยเจ็ดถ้วยขอเลือกเองได้ไหมขอเลือก เอ่อในสิ่งที่ทำให้ตัวเองสบายใจได้ไหม อีกใบหนึ่งสิคะ เก้าดาบเจ็ดถ้วยก็มามีไพ่ The Hermit ใช่คุณอยากโสด ธาตุน้ำคนไหนมีแฟนแล้วแล้วอยากจะโสดไหมอยากจะกลับไปเป็นโสดไหมบางคนนะคะอาจจะมีแฟนแล้วนะอาจจะคบกันมาสักระยะหนึ่งอะแต่มันอาจจะไม่มีอะไรคืบหน้า นะเหมือนจะพัฒนาก็ไม่พัฒนานะคะเอ่อคุณอาจจะกำลังอยู่ในของการชั่งใจนะว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับไปเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งอะประมาณเนี้ยอยากเลือกความสบายใจอยากปลีกวิเวกอยาก เข้าป่าไปบวชอะไรก็ว่ากันไปนะอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกว่าไม่ต้องมีใครมาคาดหวังในตัวคุณอะประมาณนี้แหละนะอาการธาตุน้ำมันแบบงึกงึกงักงักอะค่ะพลังงานในช่วงนี้นะคุณจะดูแบบ เอ้ยอยากเป็นก้อนหินก้อนนั้นจังเลยนะไม่อยากแบบว่าเออใครเอาน้ำมาลดก็ไม่อยากแบบมีความรู้สึกไม่อยากจะรู้สึกว่า ใครจะต้องมาคาดหวังในตัวเราธาตุน้ำเป็นเป็นคนธาตุน้ำนะแต่ว่า ช่วงนี้นะอาจจะมีคนหลายคนมาคาดหวังในตัวคุณอาจจะเป็นครอบครัวก็ได้ค่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอาจจะเป็นตัวคุณเนาะที่อาจจะมีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบอืมมันไม่ใช่แค่ภายในครอบครัวนะมันหมายถึงคนรอบๆตัวคุณที่เขาเข้ามาชอบคุณด้วยอะ โอเคนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในเมในลักษณะ ของคนโสดกันบ้างสิมาดูกันค่ะคนโสด คนโสดคนโสดคนโสด พลังงาน energy นะคะ คนโสดนะคะความรักของคุณจะมีใครเข้ามาไหมเนี่ย มีสามดาบเข้ามา โอ้ยทำไมสามดาบเข้ามาเป็น อีอย่างเนาะสามดาบนะคะ มีไพ่ The Chariot เข้ามาสำหรับคนโสดนะช่วงนี้ กำลังจะผ่านพ้นนะคะ ช่วงวิกฤตในเรื่องของความรู้สึกไปให้ได้ ฉันต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ธาตุน้ำบางคนอกหักมาเหรอจ๊ะ ไปต่อค่ะ มีไพ่ The Wheel of Fortune คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะธาตุน้ำกำลังเจอประสบปัญหานะคะ ในเรื่องของความรู้สึกบางอย่างอยู่ มีไพ่เจ็ดดาบเข้ามานะคะ อาจจะมีเรื่องของราวของการแอบรัก แอบชอบใครหรือเปล่าจ๊ะคนโสดนะจ๊ะเจ็ดดาบเข้ามาเนี่ย เจ็ดดาบเจ็ดดาบ มีไพ่หกเหรียญเข้ามา เออมีเรื่องของการแอบชอบ แอบส่อง แอบมองนะคะ อยากเข้าไปดิวในความสัมพันธ์ด้วย อาจจะเป็นอาการเอ่อในลักษณะที่ยังไม่ได้ชัดเจนอะว่าความรู้สึกนี้นะ มันแค่ถูกชะตานะถูกชะตาด้วยหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนคุณต้องต้องอ่านใจตัวเองให้ออกว่า เอ๊ะ อาการแบบนี้มันถูกชะตาเฉยๆหรือเปล่านะ หรือช่วงนี้จะมีอาการแบบถูกใจคนนู่นคนนี้คนนั้นก็ได้แบบคนโสดนะนะหกเหรียญเข้ามา เอออาจจะอยากเข้าไปแบบรู้จักทำความรู้จักด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงดีนะ อืม หรือเป็นอาการของคนแอบชอบแอบชอบแบบในลักษณะคนมีเจ้าของแล้วหรือเปล่า เออ มีแบบนี้เข้ามาหรือเปล่า จะแอบชอบลักษณะไหนก็ได้อะแต่ภายในใจของเรานะคะ ในความรู้สึกของเรานะคะ อาจจะยังไม่กล้าก็ได้ที่จะเข้าไปสานความสัมพันธ์ไม่จำเป็นว่าคนนั้นจะต้องมีเจ้าของ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณสงสัยอยู่ว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยัง มันมีเรื่องของความกังวลใจเข้ามานะ แบบเก้ๆกังๆชักเข้าชักออกนะคะ จะไปเริ่มเอ่อทำความรู้จักก่อนดีไหมหน้าประมาณนี้นะ จะเป็นอาการประมาณนี้ อันนั้นแน่มีไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามาแอบมองเขานะคะเก้าไม้เท้า แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบมองอยู่ไกลๆไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้สึกแบบเดียวที่เรารู้สึกไหม อืม ประมาณนี้แหละ มีไพ่ Tower เข้ามานะคะ อืม ช่วงนี้ว้าวุ่น ว้าวุ่นใจอยากจะรู้ ข้อมูลเกี่ยวกับเขาอ่ามีไพ่อัศวินถ้วยเข้ามาในตำแหน่งของเขา เขาก็เหมือนสนใจคุณนะธาตุน้ำหรือการแสดงออกของเขานะคะ หรือการกระทำของเขานะ คล้ายๆ กับว่าเขาเองก็เหมือนสนใจคุณอยู่เหมือนกันน่ะ แต่มันไม่ชัดเจนไง มันไม่ชัดเจนไง คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาทำแบบนี้กับคนอื่นได้ ด้วยหรือเปล่านะหรือว่าเขาทำแบบนี้กับเราเพียงคนเดียวอัศวินถ้วยมันยังเป็นความรู้สึกดีๆนะคะในความรู้สึกของเขาแต่มันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจน ถึงขั้นจะเป็นความรักแต่ถามว่ามันพัฒนาไปได้มากกว่านี้ไหมแต่ถ้าคุณนั้นนะคะได้พูดคุยนะคะหรือได้สนิทกันมากขึ้นจากอัศวินถ้วยเนี่ยมันอาจจะแปรเปลี่ยนนะคะเอ่อเป็นความรู้สึกนอกเหนือจากความรู้สึกอ่ะมันมันคือความรักไปเลยอ่ะมันก็เป็นได้มันเป็นการเริ่มต้นแค่นั้นเองอาจจะ เพิ่งเพิ่งรู้จักกันหรือเพิ่งแอบชอบก็ได้นะอาจจะเป็นคนธาตุเดียวกันด้วยนะธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎอะค่ะคนธาตุเดียวกับคุณนะ ไปต่อซิ แล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามากำลังห้ามใจตัวเองอยู่ต้องห้ามใจตัวเองอยู่เพราะไม่รู้ว่าค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีตัวจริงอยู่แล้วหรือเปล่าหรือนอกเหนือจากนี้นะคะเขามีคนคุยอยู่แล้วหรือเปล่าคนโสดก็จะเป็นอาการแบบ เห็นหน้าแล้วรู้สึกแปลกๆแต่ก็ยังไม่กล้านะคะที่จะเข้าไปทำความรู้จักเขาเต็มที่อะนะ อืม อีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามานะคะเดี๋ยวคุณก็ได้รู้ความจริงอะอะไรที่คุณสงสัยในตัวเขาอะนะคะ เอ่อเดี๋ยวคุณจะได้ตัดสินใจได้นั่นแหละนะว่าคุณจะวิ่งเข้าชนในความสัมพันธ์นี้ก่อนดีนะคะหรือว่าคุณจะรอจังหวะเวลาให้ล่วงรู้ข้อมูลของเขาให้แน่ชัดก่อนนะแล้วค่อยทำความรู้จักมากกว่านี้นะมันเหมือนเขาก็วนๆเวียนๆอยู่รอบตัวคุณเหมือนกันนะเนี่ยอะมาดูตัวเขาที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนโสดแบบในรูปแบบของอาการแอบชอบนะใครที่แบบไม่มีใครแอบชอบนะคะบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่มีนะผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะพลังงานคนโสดนะคะในสภาวะของการแอบชอบขึ้นมานะอัศวินถ้วยเอามาดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณ บางทีเขาก็ดูเหมือนสนใจ บางทีเขาก็ดูแบบนิ่งๆอะค่ะ เดินผ่านหน้าเราไปอะอะไรประมาณนี้มีไพ่ The Moon เข้ามาด้วยนะ ขออีกใบหนึ่งสิ อืม เขาก็ดูเหมือนสนใจคุณอยู่นะเพราะมันมีไพ่ The Moon เข้ามาแสดงว่าในช่วงเวลาที่เขาทำอะไรต่อมีอะไรทำอะไรต่อมีอะไรทำอะไรหมายถึงทำงานกินข้าวหรือทำกิจวัตรประจำวันอะไรของเขาไปอ่ะเขายังมีนึกถึงคุณนะเนี่ย The Moon เข้ามาเนี่ย เหมือนเป็นลักษณะต่างฝ่ายต่างแอบชอบหรือเปล่า นะแต่อาจจะไม่ได้รู้ใจกันเขาอาจจะไม่ได้รู้ใจคุณคุณอาจจะไม่ได้รู้ใจเขาหรือต่างฝ่ายต่างสงสัยว่าต่างคนต่างมีตัวจริงอยู่แล้วหรือยัง แล้วก็นิ่งกันไปค่ะเราก็เหมือนไม่ได้ มีปฏิกิริยาอะไร นะคะปฏิกิริยาเคมีอะไรมากขึ้นกว่านี้ มีไพ่อ่าราชาดาบเข้ามาแน่นอนค่ะเขาเป็นคนมีฟอร์มเป็นคนมีฟอร์มเยอะเป็นคนวางตัวนะคะการแสดงออกของเขาดูเหมือนก้อนหินไร้ความรู้สึกเลย อืมเขาอาจจะเดินผ่านหน้าคุณไปแฟบ นะคะ เอ่ออาจจะมีบ้างที่สบตาแต่ความรู้สึกของเขาว่ามันขึ้นเป็น The Moon อะมันเหมือนเขาเขามีคุณอยู่ในใจเหมือนกันนะเนี่ยอาจจะนึกถึงคุณอยู่อะค่ะ อาจจะเป็นเพราะเราอาจจะยังไม่ได้รู้จักกันมากกว่านี้นะ เขาก็อาจจะไม่ได้คิดถึงคุณมากกว่านี้แต่ช่วงวินาทีช่วงหนึ่งนาทีนะเขาอาจจะมีนึกถึงคุณมาบ้างอะ The Moon เข้ามาอืมเขาสนเขาอาจจะสนใจคุณอยู่นะแต่เป็นเพียงเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่วางตัวมีฟอร์มนะคะ เอ่อ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดอีโก้ด้วยก็ได้นะเขาอาจจะไม่กล้านะที่จะเข้ามาดีลกับคุณก่อนนะ แน่นอนถ้าต่างฝ่ายต่างไม่กล้าใช่ปะ มันก็ จะเป็นในลักษณะแบบต่างคนต่างนิ่งฉะนั้นมันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องกล้าพุ่งชนก่อนนะคะหรือไม่นะคะก็ต้องเอ่อใช้ทริคนะ เอ่อพูดให้เพื่อนของเขาได้ยินว่าคุณชอบเขาอะไรประมาณนี้และให้เพื่อนของเขานะคะไปส่งต่อถึงเขาแบบนี้ก็ได้ประมาณนี้อันนี้กวางแนะนำทริคให้เฉยๆลองดูนะสำหรับคนที่มีอาการแอบชอบแต่ยังไม่กล้านะคะที่จะ เอ่อเข้าไปพุ่งชนก่อนอืมประมาณนี้นะคะ เออฝากไว้ตรงนี้ขอจับไพ่เอ่อเป็น ไพ่แนะนำให้กับธาตุน้ำหน่อยสิ มีไพ่ราชาไม้เท้าเข้ามานะคะเอ้ยไม่ใช่ราชาไม้เท้าราชินีไม้เท้าเข้ามา ไพ่บอกคุณมีเสน่ห์นะธาตุน้ำแต่คุณต้องใช้เสน่ห์ให้ถูกถูกที่ถูกเวลานะเพราะว่าเสน่ห์ของคุณนะคะถ้าเอ่อคุณไม่บริหารเสน่ห์ให้ดีนะธาตุน้ำมันจะกลายเป็นว่าจะมีคนเข้ามานะคะตกหลุมรักคุณหรือว่าอาจจะ ผิดหวังจากคุณก็ได้มันจะกลายเป็นว่าเสน่ห์ของเรามันจะกลายเป็นไปให้ความหวังกับใครสักคนนึงมันจะเอ่อเป็นการที่เราให้ความหวังกับคนที่เราไม่ได้ชอบแต่เขาแอบชอบเราอย่างเงี้ยแต่คนที่เราแอบชอบเราก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเขาชอบเหมือนที่เราชอบเขาหรือเปล่ามันจะเป็นอาการนี้แหละค่ะช่วงนี้ อ่าไปต่อ มีไพ่ justice เข้ามานะคะเลือกในเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง justice เข้ามา แล้วก็ปกป้องตัวเองจากคนชีกอด้วยนะคะ อืมอีกสองใบ มีไพ่ The Hermit เข้ามาดูดีๆนะไพ่บอกอย่างนี้นะคะ The Hermit อืมเราห้ามเอาความรู้สึกของเราไปมองคนคนนึงอย่าเอาความถูกชะตาของเราไปมองคนคนนึงนะถ้ามันเป็นอาการชอบจริงๆเราเก็บไว้ในใจก่อนนะเราต้องรู้ข้อมูลจริงๆนะคะว่าคนคนนั้นน่ะนะเราสามารถที่จะสานต่อไปได้มันต้องถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะนะ แล้วก็มีไพ่ The Hierophant เข้ามานะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาด้วยนะคะการเริ่มต้นเรื่องราวของความรักของคุณเนาะ ถ้ามันช้านะคะช้าแบบมีคุณภาพ และถ้าช้าแล้วเราเลือกได้ถูกคนอันนี้เราก็ควรอยู่กับความช้านะแต่ถ้ามาไวนะคะแล้วคนที่เข้ามาไม่มีคุณภาพในชีวิตของเรานะหรือเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกแย่ลงอันเนี้ย เราต้องไตร่ตรองพิจารณาดีๆ แล้วว่าเราควรที่จะเลือกคนแบบไหนนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะเราควรที่จะเลือกคนแบบไหนนะที่เราอยากจะเริ่มต้นนะต้องต้องมาจากความชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะหนึ่งเหรียญเข้ามานะคะไพ่บอกช้าๆแต่ขอให้มันได้พร้าเล่มงามนะมันก็จะดีทรงคุณค่าต่อจิตใจ ไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกสบายใจนะคะ อะไรก็ตามที่คุณไม่สบายใจนะคะ นั่นแหละคุณเลือกที่จะปล่อยวางกับสิ่งสิ่งนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่อย่า เอ่อ เอาอะไรบางอย่างที่เรามีอย่างเช่นพรสวรรค์หรืออะไรเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่ออัธยาศัยดีอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูเป็นเคสๆไปว่าใครอัธยาศัยดีได้คิดจริงหรือเปล่านะไม่ใช่แบบเราไปเจอแบบเอ่ออัธยาศัยดีด้วยนะแต่เขาดันคาดหวังอะไรบางอย่างในตัวเราอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะกลับกลายเป็นว่าเราเป็นผู้ร้ายโดยที่ เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะคะธาตุน้ำ ที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ